โอเค อันนี้คือหน้าสุดท้ายที่เราต้องทำแล้วนะครับ การบ้านหน้าสุดท้ายนะครับ ในที่สุดก็จะได้นอนแล้ว แหมเป็นผมนี่ก็ไปทำที่โรงเรียนนะทุกคนไม่มีอะไรยากนะครับทำไมต้องทำกลางดึกนะ และฉันเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะให้ความสนใจกับว่ามันมีอะไรบางอย่างอยู่ที่ห้องใต้ดินของที่บ้านนี้แต่คือมันล็อกแค่นั้นเอง คือตัวเรามันก็อยากรู้ไงว่ามันมีอะไรอยู่ข้างใต้นะครับ เออ อะไรอ่ะ ตอนนี้เนี่ยเหมือนฉันรู้สึกมีคนอยู่ข้างหลังฉันอีกแล้ว หนึ่งสองสามควบ อุ้ย เดี๋ยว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 ตัวอะไรวะ เฮ้ยตัวอะไรเดี๋ยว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  มันรูปร่างเหมือนผู้หญิงแต่คือไม่มีแขนคืออะไรวะ เอาโอเคนะครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับในวันนี้เรามาอยู่กันใน Do Your Homework นะครับซึ่งเกมนี้ผมเห็นว่ามันเข้ากับแบบธีมช่วงนี้ดีคือแบบช่วงนี้คนไทยเด็กไทยเขาแบบเปิดเทอมเนาะผมก็เช่นกันนะฮะ แล้วมันก็จะแบบมีการบ้านหรืออะไรนู่นนี่นั่นให้เราแบบบางทีเอากลับมาทำบ้านใช่ไหมทุกคนก็ไอเกมนี้นะครับมันจะสื่อว่าเหมือนตัวละครเราเนี่ยมันแบบตอนดึกๆไม่นอนอ่ะเออก็เอาหยิบการบ้านขึ้นมาทำนะฮะจนแบบเจอเรื่องแปลกๆเข้านะทุกคนเอาเป็นว่าเรื่องราวในเกมมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมกันเลยนะฮะ ไปไป let's go เฮ้ยโอเคครับเปิดมาเหมือน ตัวเราอยู่ในห้องเรานะฮะ เออ ตอนนี้เนี่ยฉันต้องการที่จะกินเพราะว่ามันมีเส้นพาสต้าอยู่ข้างในตู้เย็นอันว่างเปล่าของฉันโอเคฮะ โอเคครับทุกคนก็เกมนี้มันใช้ระบบการพูดค่อนข้างจะแปลกนิดนึงนะเสียงอาจจะแปลกนิดนึง โอ้ตอนนี้ก็บ้านเราฝนตกนะทุกคนนะโอ้แล้วประเด็นคือเราอยู่บ้านคนเดียวด้วย อันนี้ก็เป็น วันนี้เป็นห้องเรียนเรานี่หว่าเป็นโต๊ะเรียนเรา ไหนเช็คเวลาซิตอนนี้เวลาห้าทุ่มสี่สิบหกนะครับทุกคน โอ้ my god ตัวเรานี่ขยันมากนะฮะเวลานี้ยังเรียนอยู่ โอ้เสียงฟ้าผ่าคือแบบดังมากเลยทุกคนเอาจริง อันนี้มีตู้ด้วยนะครับไม่รู้ใช้ทำอะไร กด E อุ้ย โอ้โหจะปิดทำไมก่อนโอเคครับ ก็เปิดไว้นั่นแหละดีแล้ว อันนี้มาเปิดไฟห้องรอบๆกันหน่อยดีกว่านะครับโอเคบ้านเราตอนนี้ก็สว่างเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้เขาบอกว่าเหมือนตัวเราเนี่ยต้องการที่จะ กินพิซซ่าหรือเส้นพาสต้าอะไรสักอย่างในตู้เย็นใช่ไหม เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ ในตู้เย็นเรามีอะไรกิน อ๋อนี่ไงใช่ไหม อ๋อฮะอารมณ์แบบเหมือนเป็นเส้นสปาเกตตี้อะไรสักอย่าง อ่าเอาเข้าไปอุ่นนะมีโค้กด้วยนะทุกคนนะแต่คือหยิบไม่ได้ สงสัยเขาไม่ได้จ่ายครับ game ก็เลยไม่ไม่ไม่หยิบมากินนะฮะ โอเคระหว่างที่รออาหารสุก ผมกำลังพูดเลยว่าเดี๋ยวไปสำรวจรอบบ้าน <laughs> เอาอาหารสุกไวมากครับทุกคนตอนนี้ เรียบร้อยครับ เหมือนเราจะได้มาแล้วนะครับสำหรับเส้นพาสต้าอันเหนียวนุ่ม อ่าเขาบอกว่ากด อ๋อนี่ไง กดคลิกขวาเพื่อกินนะครับเฮ้ย <laughs> ตัวเรามันกินตรงนี้เลยนะฮะเออนั่งกินตรงนี้เลยแบบ ยืนกินเลยนะฮะไม่ต้องไปอะไรตรงไหน ประเด็นคือผมแบบกดกดยกเลิกการกินไม่ได้ด้วยนะตัวเรามันกินต่อไปนะฮะ เดี๋ยวกินเสร็จผมว่าจะไปสำรวจในบ้านนะว่ามันมีอะไรบ้าง โอเคครับตอนนี้เหมือนตัวเราบอกว่าฉันเนี่ยจะต้องไปทำการบ้านก่อนที่ผู้ปกครองฉันจะกลับมาบ้าน อ๋อโอเคครับแล้วเขาก็บอกว่าโน้ตบุ๊กอยู่ตรงโต๊ะเรานะฮะ เดี๋ยวนะผู้ปกครองยังไม่กลับบ้านอีกเหรอวันนี้นี่มันห้าทุ่มแล้วนะทุกคนนะ ห้าทุ่มสี่สิบนะทุกคนยังไม่กลับบ้าน โอ้ my gosh ผู้ปกครองเขาทำงานอะไรเนี่ยเป็นยามหรือไงเนี่ยโอเคครับอันนี้ห้องน้ำนะจ๊ะ อู้ห้องน้ำค่อนข้างจะหรูพอสมควร ก็เดี๋ยวผมจะเปิดไฟทั่วบ้านเลยแล้วกันนะทุกคนนะ อะไรอ่ะอ๋อนี่เป็นห้องนอนของพ่อแม่เรานะครับแล้วมันก็มักจะล็อกอยู่ตลอดเวลา ก็ปกติดีเออพ่อแม่ก็ต้องล็อกห้องนะเพื่อความส่วนตัวเนาะ เพื่อความเป็นส่วนตัวเอ้ยอันนี้ห้องอะไร เปิดไปดูได้ปะ ห้องนี้เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยวะ เรากดปุ๊บมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อไม่มีอะไร ไปครับทุกคนผมคิดว่า เรากลับไปทำการบ้านแต่ผมจะไม่ปิดไฟนะทุกคนนะผมจะไม่ปิดไฟเด็ดขาด <laughs> เฮ้ยหรือว่าปิดไหมเพื่อความเร้าใจ อ่ะไปไปปิดเถอะ อ่ะไปปิดไฟทำการบ้านครับ เพื่อความเพื่อเพื่อความเร้าใจครับทุกคนปิดไฟทำการบ้าน ไปครับนั่งทำการบ้านกันดีกว่า ตอนนี้ก็เวลาห้าทุ่มสี่สิบเหมือนเดิมนะครับไปเริ่มทำการบ้านกันเลยโอ้มันมีเป็น part ๆด้วยนี่หว่า ก็คือ อะไรอ่ะอ๋อคือเราต้องกด <laughs> กดเมาส์รัวๆนะครับเพื่อเป็นการแบบทำการบ้านให้กับตัวเรา ไปไปไปผมจะรีบกดไวๆนะทุกคนนะ ตัวเราจะได้ทำเสร็จไวๆ ใช่ไหมตัวเราจะได้ทำไวๆ โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยเหมือนหน้าแรกของฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วมันมีเจ็ดหน้าที่ฉันต้องทำแต่ตอนนี้เนี่ยฉันต้องการไปนอนโอเค ไปงั้นไปนอนกันดีกว่าเอา เอายังเหรอ โอเคเหมือนตัวเรา เหมือนตัวเราพูดว่าต้องทำให้เสร็จก่อนถึงจะไปนอนได้นะครับเอาโอเคโอเคน้องชาย ผมคิดว่าระหว่างที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย ถ้าสมมติเราหันไปข้างๆผมว่ามันน่าจะมีการจ้าเอ๋กันเล็กน้อยนะผมว่า มีการจ้าเอ๋กันเล็กน้อยถึงปานกลางนะ ใช่ปะไม่มีเนาะ เออวันนี้ฉันเหนื่อยมากเลย ฉันต้องการไปนอน เดี๋ยวนี้เลย โอเคครับแล้วค่อยมาทำการบ้านต่อโอเคตอนนี้ตัวเราง่วงเกินนะครับ <laughs> ว่าแล้วทนไม่ไหวไปนอน ไปครับเราเข้านอนกันดีกว่า หวังว่าในบ้านเราคงไม่มีอะไรหรอกเนาะ เอา โอเคครับเหมือนตัวเราบอกว่าก่อนจะนอนเนี่ยต้องปิดไฟห้องก่อนนะครับโอเคงั้นเราไปปิดไฟกันดีกว่า อุ้ยโคตรมืด ไปเข้านอน ห้องนอนมืดมากนะครับมีแต่แสงโน้ตบุ๊ก อุ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อต้องกด ต้องกดคลิกขวาค้างเพื่อนอนหลับด้วยนะครับทุกคน <laughs> เฮ้ย game นี้นี่มันจะเอาระบบแบบ roleplay นะสมจริงนะทุกคนนะ ไปครับตอนนี้ก็ตัวเรากำลังข่มตาหลับอยู่นะทุกคนนะ ไม่รู้ว่ามันจะมีตัวอะไรมาตอกเราหรือเปล่านะครับระหว่างที่เรากำลังข่มตาหลับ นะครับทุกคนนะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้หลับแล้ว ใกล้หลับแล้ว สะดุ้งตื่น ไม่มีไม่มี <laughs> พูดได้ตกใจไปงั้นนะไม่มีเนาะ เกิดอะไรขึ้นครับ อุ้ย เดี๋ยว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 ตัวอะไรวะ เฮ้ยตัวอะไรเดี๋ยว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  มันรูปร่างเหมือนผู้หญิงแต่คือไม่มีแขนคืออะไรวะ โอ้ฉันอย่าเผลอหลับอะไรวะตัวเราพูดว่าอะไรอ่ะเหมือนตัวเราตกใจกับอะไรสักอย่างนะครับ อะไรวะทุกคน ผมคิดว่าเราไปเปิดไฟก่อนดีกว่าไหม เปิดไฟห้องก่อนครับ โอเคครับตัวเรามันยืนยันที่จะทำการบ้านต่อนะทุกคนเดี๋ยวนะ ลองไปเดินสำรวจรอบบ้านป่ะทุกคน ผมรู้สึกไม่ค่อยไว้ใจเลยว่ะ ผมรู้สึกไม่ไว้ใจว่ะมันอาจจะแอบหลบเข้ามาในบ้านเราเลยก็ได้นะ ใช่ปะ มันคือตัวอะไรวะ ลองสำรวจห้องน้ำดิ ห้องน้ำไม่มีนะ มือจริงระเวงอ่ะ ห้องครัวอุ้ยผมว่ารีบกลับไปทำการบ้านเถอะทุกคน ไปไป รีบกลับไปทำการบ้านให้เสร็จดีกว่า ไปอุ้ยทำการบ้านอุ้ย อันนี้คือตอนนี้เป็นเวลาตีสามแล้วนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวนะตีสามยังจะลุกขึ้นมาทำอีกเหรอ เป็นผมนี่แบบตื่นเช้าค่อยทำก็ได้ครับพี่ชายไปทำที่โรงเรียน แหมสงสัย teacher ดุนะครับผม teacher <laughs> สงสัยคุณครูดุนะครับผมนะก็เลยต้องรีบทำ เอ่อ ตัวเราบอกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะระแวงกับประตู ประตูก็คือประตูห้องเรานะครับทุกคน มันเหมือนกับว่าที่เราระแวงเพราะว่าเราเรารู้สึกมีคนกำลังแอบมองเราอยู่นะครับ เดี๋ยวนะ กดคลิกขวาเพื่อสามารถหันกลับไปมองหลังได้ด้วยนะครับทุกคน game นี้อะไรวะ โอเคครับเรามาทำต่อกันดีกว่ามันคงไม่มีอะไรหรอกรีบทำกันต่อดีกว่า มันสามารถกดคลิกขวาเพื่อแบบชแวบหันไปมองข้างๆข้างหลังได้ด้วยว่ะทุกคนเดี๋ยวนะ ระหว่างที่เราทำอยู่ลองลองแอบดูตรงหน้าต่างปะ ไม่มีเนาะ หน้าต่างเรา เรียบร้อยครับเสร็จหน้าที่สี่แล้วนะครับ เอ่อตัวเราพูดว่าตอนนี้เนี่ยเราเหลือเวลาแค่ประมาณยี่สิบนาทีนะครับก่อนที่ผู้ปกครองจะกลับมาบ้านนะครับ เดี๋ยวนะผู้ปกครองมันทำงานอะไรวะเนี่ยตอนนี้เป็นเวลาตีสามสี่สิบห้านะครับ ผู้ปกครองแบบเลิกงานเสร็จตีสี่นะบ้าปะ <laughs> เออ ก็แค่ขวดขวดขวดโค้กตกครับไม่มีอะไรครับทุกคนนะ แค่ขวดเฉย <laughs> อะไรวะเหมือนตัวเราพูดว่า ฉันเนี่ยมักจะมีภาพจำที่ว่าเวลาขวดตกอ่ะพ่อมันมักจะชอบแบบปาขวดอะไรสักอย่างนะฮะ อ๋อแล้วพ่อของผู้ปกครองของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเข้มงวด เป็นสาเหตุที่ทำไมห้องเรามันถึงไม่มีประตูกั้นออกไปข้างนอกนะฮะ ตอนนี้เนี่ยฉันรู้สึก ไม่ค่อยปลอดภัยอีกครั้งหนึ่ง หันกลับไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่มีอะไรนะก็ไม่มีอะไร โอเคครับตัวเราบอกว่าฉันเราตัวเราไม่อยากนอนอีกต่อไปแล้วนะครับทำทำการบ้านต่อกันดีกว่า ก็คือเหมือนเมื่อกี้ตัวเรามันก็มีเล่าประวัติของตัวมันนะครับว่าแบบ ทำไมห้องเรามันถึงไม่มีประตูกั้นจากข้างนอกนะเพราะว่าครอบครัวเรามันแบบ มันค่อนข้างจะเข้มงวดนะครับ เออ เออเหมือนตัวเราก็พูดว่า เออตัวเราไม่เคยที่จะนอนหลับได้ปกติตั้งแต่อายุสิบสองเลยนะครับเพราะว่ามันมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นกับเรานะครับ ตัวเรามันน่าจะจิตหลอนอยู่พอสมควรนะผมผมว่าโอเคอันนี้คือหน้าสุดท้ายที่เราต้องทำแล้วนะครับการบ้านหน้าสุดท้ายนะครับ ในที่สุดก็จะได้นอนแล้ว แหมเป็นผมนี่ก็ไปทำที่โรงเรียนนะทุกคนไม่มีอะไรยากนะครับทำไมต้องทำกลางดึกนะ และฉันเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะให้ความสนใจกับว่ามันมีอะไรบางอย่างอยู่ที่ห้องใต้ดินของที่บ้านนี้แต่คือมันล็อกแค่นั้นเอง คือตัวเรามันก็อยากรู้ไงว่ามันมีอะไรอยู่ข้างใต้นะครับ เออ อะไรอ่ะ ตอนนี้เนี่ยเหมือนฉันรู้สึกมีคนอยู่ข้างหลังฉันอีกแล้ว หนึ่งสองสามควบ Holy โฮ อะไรอ่ะ ตัวเราบอกว่าตอนนี้เหมือนประตูอยู่ดีๆประตูของบ้านไอประตูแบบชั้นใต้ดินมันถูกเปิดนะครับ แล้วเราก็ต้องเดินไปดู อะไรวะ เหมือนไฟตกด้วยเหรอทุกคน เฮ้ยไฟตกอ่ะทุกคนอยู่ดีมันไฟตกไฟตกเฉยเลย ห้องเราเปิดประตูไม่ได้นะครับอะไรอ่ะ ฉันเนี่ยอยู่ข้างนอกหน้าต่างของนาย และนายเนี่ยก็ไม่เคยได้ยินเสียงพวกนั้นเลย ไอ้นี่เหมือนมันจะสื่อว่ามันแอบดูเรามานานแล้วนะจ๊ะ แต่คือเราก็ไม่ได้สังเกตถึงมันเลย อันนี้คือห้องใต้ดินเหรอน้องชาย ลองเดินเข้าไปนะครับ อะไรอ่ะน้องชาย ลองเดินเข้าไปดิ ประตูใต้ดินนะครับ ในที่สุดฉันก็มาถึงที่นี่แล้ว อะไรวะน้องชาย ห้องอะไรอ่ะ ปิดประตูด้วยครับเพื่อความมีมารยาทเอาปิดไม่ได้ด้วย เฮ้ยมันเหมือนเป็นรูอะไรไม่รู้อ่ะทุกคน รูอะไรวะ เออเหมือนมันเป็นอุโมงค์อะไรสักอย่างเลยว่ะทุกคน เออทำไมมันถึงมาอยู่ที่นี่กันนะอุโมงค์นี้ เดินไปตามนะครับทุกคนนะ โอ้แต่คือเกมนี้ด้วยความที่มันเป็นภาพพิกเซลมันแบบ มันมองเห็นอะไรระยะไกลไม่ได้ครับทุกคนมันต้องเดินไปดูใกล้ๆนะครับ โอ้ว้าว โอ้เดี๋ยว เฮ้ย game ค้างไปเลยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเอ้า ขอ cutscene นะครับทุกคน โอ้ my gosh โอ้พระเจ้า นี่มันคือผู้คนทั้งหมดที่ถูกพ่อฉันจัดการมาอยู่ในบ้านหลังนี้อย่างนั้นเหรอ เหมือนตัวเรามันพูดว่าทุกคนที่มันอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยมันเป็นคนเพื่อนในโรงเรียนหรือคุณครูด้วยนะครับทุกคนที่เราเจอที่โรงเรียนครับ จบแล้วนะครับโอ้ made by Justice Oh my gosh แต่ก็เฮก็จบไปเพียงเท่านี้นะทุกคนนะเออ เออคือแบบเกมเขาทำฉากจบคือแบบว่าตอนแรกแบบมันเป็นเกมเกี่ยวกับแบบให้เราทำการบ้านใช่ไหมทุกคนก็คิดว่าแบบ มันมันจะมีอะไรหลอนๆใช่ไหมระหว่างเราทำการบ้านสรุปมันแบบ หักมุมแบบไปชั้นใต้ดินบ้านเราเฉยเลยนะฮะเออ เออที่สำคัญคือผมก็เอะใจตั้งแต่แรกแล้วแบบที่ตัวเราบอกว่าผู้ปกครองเรามักจะเลิกงานตอนแบบดึกๆใช่ไหมตีสี่เออผมก็อยากรู้มันทำงานอะไรเออตอนนี้ก็พอรู้แหละนะทำไมมันกลับดึก <laughs> อ่าโอเคทุกคนก็ถ้าสมมติใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด sub ให้ผมกันด้วยนะครับทุกคนเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กันนะในการทำคลิปต่อไปของผม นะครับผมเอ้ย ไปครับเดี๋ยวก่อนไปผมก็พิมพ์คอมเมนต์ให้กำลังใจ ผู้พัฒนากันดีกว่านะทุกคนนะ เออนี่ครับ จี จี นะฮะหรือ Good Game <laughs> เออ Good Game แล้วก็ใส่อีโมจิด้วยนะครับใส่อีโมจิให้ให้ให้กำลังใจผู้พัฒนา Good Game นี้โพสต์คอมเมนต์ ดีครับดีเกมนี้ดีโอเคทุกคนก็สำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย